สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบกล้องทั้ง 2 ตัวกันนะครับก็คือในงบประมาณ 80,000 ครับก็คือเจ้าตัวนี้ Sony A7 Mark IV นะครับแล้วก็เจ้าตัวกล้อง Sony ZV-E1 นั่นเองครับตัวนี้นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 82,990 บาท ส่วนตัวนี้อยู่ที่ 77,990 บาทนะครับก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะว่าราคาถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับซึ่งวันนี้ครับเราจะมาเปรียบเทียบกันเนาะคือเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับ A7 Mark IV เป็นกล้องไฮบริดส่วนเจ้าตัวกล้อง Sony ZV-E1 ตัวนี้จะเป็นกล้องที่เน้นงานวิดีโอแต่เท่าที่ผมได้ไปลองใช้นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นแล้ว ก็ต้องบอกว่าสามารถทำงานภาพนิ่งนะครับได้โอเคอยู่ประมาณนึงเลยทีเดียวครับ วันนี้ก็เลยมีคอนเทนต์มาเปรียบเทียบกันครับระหว่าง Sony A7 IV กับเจ้าตัว Sony ZV-E1 เนาะว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงเท่าที่ผมได้ลองใช้งานมาประมาณ 2 อาทิตย์ครับเรามาดู body โดยรวมนะครับของเจ้าตัวกล้อง Sony ZV-E1 นะครับแล้วก็เจ้าตัวกล้อง Sony 7 Mark IV ตัวนี้กันสไตล์ของตัวกล้องนะครับตัว A7 Mark IV ก็จะเป็นสไตล์แบบกล้องเปลี่ยนเลนส์ได้ทั่วไปนะครับจะมีเจ้าตัว EVF นะครับอย่างตรงนี้อยู่ตรงกลาง ส่วนเจ้าตัว E1 ตัวนี้นะครับจะเป็นสไตล์ feel แบบ rangefinder แต่จะไม่มีเจ้าตัว EVF นั่นเองครับทั้ง 2 ตัวนะครับจอด้านหลังสามารถพับได้นะครับรอบทิศทางเลยนี่ นะครับสามารถพับได้นะครับรอบทิศทางเลยไม่ว่าคุณจะต้องการมุมไหน ตัวนี้นะครับก็สามารถนะครับพับได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับปุ่มควบคุมด้านบนนะครับก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับคือเวลาที่คุณสลับโหมดนะครับภาพนิ่งวิดีโอแล้วก็ slow motion ครับซึ่งการเปลี่ยนโหมดนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสามารถปรับนะครับได้ค่อนข้างจะรวดเร็ว แล้วก็มีการแยกนะครับการทำงานที่ชัดเจนมากๆครับเช่นผมปรับโหมดภาพนิ่งอยู่เป็นโหมด M แล้วก็สลับนะครับมาเป็นวิดีโอผมอาจจะเปิดโหมด S อยู่ ตัวนี้นะครับก็จะจำค่านะครับล่าสุดที่เราทำงานเอาไว้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบมากๆนั่นเองครับนอกจากนี้เจ้าตัว Sony A7 IV จะมีปุ่มในการเปลี่ยนโหมดนะครับซึ่ง E1 จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับลักษณะที่ต้องอยู่ในเจ้าตัวหน้าจออย่างเดียวนั่นเองครับอื่นๆนะครับด้านหลังหลักๆ ก็มีความคล้ายกันครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือเจ้าตัว A7 Mark IV จะมีเจ้าตัวจอยสติ๊กตัวนี้ ให้เราสามารถเปลี่ยนจุดโฟกัสได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น แต่ผมคิดว่าคนที่ใช้กล้องลักษณะประมาณนี้นะครับ E1 เลยพวกเนี้ยจะเน้นการใช้แบบลักษณะที่เป็นจิ้มโฟกัสกันอยู่แล้วก็จะโอเคกว่า ด้านการทำงานครับเมนูก็จะมีความใกล้เคียงกันอยู่ประมาณนึงนะครับแต่ก็มีการปรับนะครับในรูปแบบของแต่ละตัวให้มันเหมาะสมนั่นเอง แต่ในหน้าจอปกตินะครับก็มีความใกล้เคียงกันเช่นเดียวกันนะครับแต่พวกปุ่มต่างๆนะครับที่เราสามารถ custom ได้นะครับเจ้าตัว E1 จะสามารถกดนะครับผ่านเจ้าตัวหน้าจอบนหน้าจอตัวกล้องได้เลย อันนี้ก็ถือว่าสะดวกกว่าเจ้าตัว Sony A7 Mark IV นั่นเอง แล้วก็เมนูต่างๆนะครับทั้ง 2 ตัวสามารถใช้ระบบสัมผัสนะครับได้เลยถือว่าโอเคสุดๆครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่มีความแตกต่างกันชัดเจนครับก็คือเจ้าตัว Cinewalk นะครับก็คือการที่เรากดไปนะครับมันก็จะเป็นการปิดเนาะแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการเปิดตัวนี้นะครับเราสามารถ custom นะครับเจ้าตัวสีได้แยกด้วยนะครับว่าเฮ้ยเราอยากได้เป็นในโทนประมาณไหนนั่นเองครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เจ้าตัว E1 นั้นค่อนข้างจะโอเคกว่าครับเรื่องต่อไปที่อยากจะพูดถึงครับก็คือด้านของพอร์ตครับจริงๆพอร์ตทั้ง 2 ตัวนี้ครับมีความใกล้เคียงกันมากๆ มีเจ้าตัวรูหูฟังนะครับด้านบนสุดนะครับมีเจ้าตัว Type C นะครับมีเจ้าตัวไมโครแล้วก็มีเจ้าตัวช่องเสียบหูฟังนั่นเองครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันครับก็คือด้านหัว HDMI ครับ เจ้าตัว Sony 7 Mark IV ตัวนี้จะให้หัวแบบ Full HDMI นะครับ แต่เจ้าตัว E1 ตัวนี้จะให้หัวครับลักษณะที่เป็น Micro HDMI ก็จะมีความสะดวกนะครับไม่เท่ากับเจ้าตัว Sony A7 IV น้ำหนักของทั้ง 2 ตัวนี้ครับ Sony A7 IV มีน้ำหนักอยู่ที่ 658 กรัม ส่วนเจ้าตัว Sony ZV-E1 ตัวนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 483 กรัม ซึ่งถ้าถามว่าการใช้งานจริงต่างไหมก็มีความต่างอยู่ประมาณนึง แล้วก็ยิ่งการใช้นะครับบนเจ้าตัวพวกแบบใส่พวกเป้ผมว่ามีความต่างอยู่ไม่น้อยกันเลยทีเดียวครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ต้องพูดถึงครับคือด้าน grip ครับคือเจ้าตัว E1 ตัวนี้จะมี grip นะครับแต่ก็จะไม่ได้ลึกมากนะครับสู้เจ้าตัว Sony A7 Mark IV ไม่ได้นะครับซึ่งผมคิดว่าคนถ่ายวิดีโอก็จะเฉยๆแต่คนถ่ายภาพนิ่งนะครับตัวนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะจำเป็นมากๆครับเรื่องสุดท้ายนะครับที่อยากจะเปรียบเทียบให้ดูแบบใกล้ๆครับคือช่องใส่การ์ดตัวนี้นะครับจะมีช่องใส่การ์ดทั้งหมด 1 ช่องเป็น UHS 2 นะครับส่วนเจ้าตัวกล้อง Sony A7 Mark IV ตัวนี้ให้ดูเลยตัวนี้นะครับจะสามารถใส่นะครับได้ทั้งหมด 2 ช่อง ด้านบนนะครับจะสามารถใส่เจ้าตัว CFS ที่เป็น Type A ได้ ส่วนด้านล่างจะใส่เป็นเจ้าตัว SD card ปกติอย่างเดียวนั่นเอง อีกประเด็นหนึ่งที่อยากให้ดูครับคือด้านการปรับนะครับเจ้าตัวโหมดนะครับตัวนี้นะครับ A7 Mark IV จะอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับส่วนเจ้าตัว E1 นะครับก็จะสามารถปรับนะครับได้ในส่วนของเจ้าตัวนี้นั่นเองฟึบฟึบฟึบมาพูดถึงภาพนิ่งของทั้ง 2 ตัวนี้กันก่อนครับ เจ้าตัวกล้อง Sony 7 Mark IV ตัวนี้จะเป็นกล้องไฮบริดที่มีความละเอียดนะครับสูงสุดอยู่ที่ 33 ล้านพิกเซลครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ผมค่อนข้างจะชอบมากๆเลยกับเซนเซอร์ full frame แบบนี้ เพราะว่าผมใช้เซนเซอร์ full frame นะครับที่ 24 ล้านมาค่อนข้างจะเยอะมากๆ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ crop นะครับที่มันมากกว่านี้นิดนึงเจ้าตัวกล้องตัวนี้มันตอบโจทย์ของผมมาก แล้วก็ตัวไฟล์ครับทั้งด้าน Dynamic Range นะครับแล้วก็ Noise นะครับก็ทำได้ดีด้วยความที่เป็นเซนเซอร์ Backside Illuminate นะครับทำให้ประสิทธิภาพเจ้าตัวกล้องตัวนี้เป็นกล้องที่ผมใช้งานประจำเลย ส่วนของเจ้าตัวกล้อง Sony ZV-E1 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีใกล้กันครับแต่พิกเซลนะครับจะเหลืออยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลก็จะมีความแตกต่างกันนะครับถ้าใครไม่ได้เอาไป crop ผมมองว่าเจ้าตัว E1 ตัวนี้ก็ถือว่ายังโอเคเนาะแต่ถ้าใครเอาไป crop นะครับเจ้าตัว A7 Mark IV จะมี benefit ด้านการ crop ที่ดีกว่าพอสมควรส่วนเรื่อง noise นะครับถ้าไม่ได้ใช้ ISO สูงๆที่เป็น base 2นะครับเช่นเกินหมื่นอะไรพวกเนี้ยผมมองว่าเจ้าตัว A7 IV นะครับกับเจ้าตัว ZV-E1 อ่ะไม่ได้มีความแตกต่างกันมาก แต่ถ้าเกินนะครับ ISO ที่แบบ 12,800 ผมมองว่าเจ้าตัวนี้นะครับให้คุณภาพที่โอเคกว่า ด้วยความที่ Photodiode นะครับมันมีขนาดเล็กกว่าด้วยครับ แล้วก็เจ้าตัวกล้อง Sony ZV-E1 ตัวนี้นะครับจะสามารถดัน ISO นะครับได้สูงสุดที่เยอะกว่านะครับรวมถึงช่วง Extend ตัวนี้นะครับสามารถดัน ISO สูงสุดได้ที่ 49,600 ส่วนตัวนี้ครับจะดันสูงสุดนะครับได้ที่ 24,800 นั่นเองครับก็จะมีความแตกต่างกันนะครับอยู่ประมาณหนึ่งของด้านภาพนิ่ง ส่วนการรัวของทั้ง 2 ตัวกล้อง Sony 7 Mark IV แล้วก็ E1 ตัวเนี้ยสามารถรัวได้สูงสุดนะครับที่ 10 ภาพต่อวินาที แต่เจ้าตัว A7 Mark IV ครับจะมีเจ้าตัว Magnetic Shutter ให้เราสามารถกดกึกกึกกึกได้นะครับคือมีเสียงจริงๆ ส่วนเจ้าตัว E1 ตัวนี้นะครับจะเป็นเสียงที่ออกมาจากลำโพงครับมาพูดถึงด้านงานวิดีโอของทั้ง 2 ตัวครับทั้ง A7 Mark IV แล้วก็เจ้าตัวนี้ทั้ง 2 ตัวในวันนี้นะครับสามารถถ่ายได้สูงสุดที่เจ้าตัว 4K 60 fps ครับสิ่งที่แตกต่างกันในด้าน 4K 60 fps คือเจ้าตัวนี้จะมีการ crop แบบ Super 35 หรือคือ 4.5 แต่ตัวนี้นะครับจะไม่มีการ crop แล้วก็ที่สำคัญนะครับในอนาคตคือเดือนหน้าเดือนมิถุนายน 2566 นะครับก็ตัวนี้จะสามารถถ่ายวิดีโอระดับ 4K 120 fps ได้นะครับถือว่าเป็นฟีเจอร์เด็ดของเจ้าตัว Sony ZV-E1 ตัวนี้เลย ถามว่ามันมีความแตกต่างกันส่วนตัวรู้สึกว่าสิ่งที่ benefit จริงๆนะครับคือการที่มันไม่ crop เนาะเพราะว่าในการทำงานทั่วไปครับก็ไม่ได้มีใครแบบกด 4K 120 นะครับกันเยอะมากขนาดนั้นในอันนี้คือเทียบในความแบบคนรู้จักอะไรพวกนี้นะครับที่เป็น professional ครับก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับเจ้าตัว 120 fps นะครับบน 4K กันเท่าไหร่ครับแล้วก็คุณภาพไฟล์ด้านงานวิดีโอนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ A7 Mark IV จะเป็นวิดีโอ 4K นะครับแบบ oversampling ครับคือมันจะ record นะครับด้วยขนาดไฟล์ที่เต็มเซนเซอร์แล้วก็บีบอัดข้อมูลนะครับมาเหลือเจ้าตัวความละเอียด 4K นั่นเอง แต่เจ้าตัวกล้อง Sony ZV-E1 ตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องลักษณะที่เป็น full pixel readout ครับก็คือด้วยความที่เซนเซอร์มัน 12 ล้านใช่ไหมครับพอมัน crop แล้วอ่ะมันก็จะเป็น 8 ล้านหรือ 4K พอดีทำให้ข้อดีตัวนี้นะครับจะมีความร้อนน้อยกว่าในการถ่าย 4K ซึ่งตัวนี้ข้อดีนะครับก็คือจะได้ประสิทธิภาพด้านรับแสงนะครับหรือด้าน ISO ที่ noise นะครับมันจะต่ำกว่านั่นเองสำหรับเจ้าตัว E1 ครับ ทั้ง 2 ตัวสามารถถ่ายได้ด้วยโปรไฟล์สีนะครับทั้ง S-Log 2 S-Log 3 S-Cinetone รวมถึง HLG ครับสิ่งที่มีความแตกต่างกันเล็กน้อยครับคือเจ้าตัว E1 ตัวนี้จะสามารถใส่เจ้าตัว Custom LUT หรือว่าสีนะครับที่เราชอบผ่านเจ้าตัวคอมพิวเตอร์นะครับเข้ามานะครับยังเจ้าตัว E1 ได้ทำให้ตัวนี้จะมีความหลากหลายนะครับในการทำงานมากกว่า แต่สำหรับคนทั่วไปครับผมมองว่าทั้ง 2 ตัวนะครับมี S-Log 3 เหมือนกัน ค่อนข้างจะโอเคต่อการทำงานด้านทำงานไฟล์สีที่สำคัญ ทั้ง 2 ตัวครับรองรับการทำงานนะครับลักษณะที่เป็น 422 10 บิต All Intra ทั้งคู่คือคุณภาพนะครับด้านงานวิดีโอคือดีมากๆทั้งคู่ครับด้านระบบโฟกัสนะครับทั้ง 2 ตัวจะ base ด้วย Phase Detection จำนวน 759 จุด แล้วก็ Contrast Detection จำนวน 425 จุดครับ สิ่งที่ไม่มีความแตกต่างกันครับ คือเจ้าตัวนี้เป็น AI นะครับถ้าเรียกง่ายๆคือ AI level กลาง มันสามารถ detect นะครับเจ้าตัว คนนะครับสัตว์นะครับต่างๆได้แล้วก็ bird ได้นะครับหรือว่านก แต่ตัวนี้ครับสิ่งที่มันเพิ่มเข้ามาครับก็คือด้านการ track นะครับพวกเครื่องบินพวกรถไฟรถอะไรพวกนี้นะครับตัวนี้จะสามารถแล้วก็เจ้าตัวแมลงนะครับ E1 จะสามารถ track ได้ แต่ตัวนี้นะครับจะไม่ได้สามารถ track ได้นะครับละเอียดขนาดนั้นครับอย่างไรดีครับก็ต้องบอกนะครับว่าทั้ง 2 ตัวนะครับจะไม่ได้มี auto นะครับหรือว่า priority นะครับคือ let's say ว่าผมไป ถ่ายคาเฟ่แมวใช่ไหมครับกับเพื่อนอะไรพวกนี้สมมุติเวลาเราตั้ง detect ว่าอยากให้มันโฟกัสที่สัตว์ก่อน แล้วก็โฟกัสสัตว์ไป แต่ถ้าเรานะครับหันมาฝั่งนี้โดยที่ไม่มีแมว มันจะไม่ได้โฟกัสนะครับที่ดวงตาของคนนะครับเราต้องไปตั้งนะครับเป็นโฟกัสดวงตาคนก่อน ซึ่งอันเนี้ยผมรู้สึกว่า Sony นะครับทั้ง 2 ตัวเลย หรือแม้กระทั่ง R5 อะไรพวกเนี้ยมันควรใส่ตัว auto นะครับหรือว่าใส่เจ้าตัว priority นะครับมาให้ใช้งานกันได้แล้วนั่นเองครับ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้ Sony ปรับปรุง อีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดถึงครับของทั้ง 2 ตัวครับคือด้านความร้อนในการ heat นะครับเมื่อวานครับผมได้ลอง test นะครับทั้ง 2 ตัวเลยในการถ่าย format ปกติที่เราใช้งานกันครับก็คือจะมีเจ้าตัว 4K 25p นะครับแล้วก็ bitrate นะครับที่ 60 เมกนะครับทั้ง 2 ตัวนะครับสามารถถ่ายวิดีโอนะครับในอุณหภูมิห้อง ได้นะครับเกิน 1 ชั่วโมงทั้งคู่นะครับ แต่พอผ่าน 1 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ เจ้าตัว Sony ZV-E1 ตัวนี้นะครับจะขึ้นนะครับเจ้าตัว heat ขึ้นมา แล้วก็พอไปประมาณ 1 ชั่วโมง 10 นาทีนะครับตัวนี้ก็จะตัดเลย แต่เจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับ A7 Mark IV จะไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นครับ คือสามารถทนความร้อนได้มากกว่านั่นเองครับ ทั้งนี้ในความรู้สึกของผมนะครับก็ต้องบอกว่าด้านความ heat นะครับเพียงพอนะครับต่อการใช้งานของผมทั้งคู่ไม่ต้องเป็นกังวลทั้งคู่ครับสามารถทำงานได้อย่างสบายใจเลยยกเว้นนะครับเวลาที่คุณไปทำงานกลางแดดนั่นเองครับอาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับกล้องทั้ง 2 ตัวนี้ครับด้านต่อไปที่อยากจะพูดถึงครับก็คือด้านของราคานั่นเอง ราคาของเจ้าตัวกล้อง Sony A7 Mark IV นะครับ body อย่างเดียวเนี่ยนะครับอยู่ที่ 82,990 บาทครับช่วงโปรโมชั่นก็อยู่ที่ประมาณ 70,000 กลางๆนะครับถึง 70,000 ต้นๆก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แพงจนเกินไปเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพนะครับส่วนเจ้าตัว E1 ตัวนี้เป็นกล้องรุ่นใหม่นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 77,990 บาทเรียนกันตามตรงครับราคาในการซื้อจริงๆนะครับแทบจะไม่ได้มีความแตกต่างกันนะครับเป็นปัจจัยปัจเจกกันเลยทีเดียวครับถ้าถามนะครับว่าเราควรจะซื้อกล้องตัวไหนดีนะครับว่าจะเป็น A74 หรือ E1D นะครับถ้าคุณเน้นในงานถ่ายภาพนิ่งเลยนะครับเจ้าตัวกล้อง Sony 7 Mark IV ก็มี benefit หลาย ๆ อย่างนะครับที่ดีกว่ามี grip ที่ใหญ่กว่านะครับมีจอยสติ๊กให้คุณสามารถทำงานได้ง่าย มีจ้องมอง EVF นะครับเวลาที่คุณทำงานกลางแดดอันนี้ค่อนข้างจะจำเป็นรวมถึงปุ่มควบคุมต่าง ๆ นะครับของเจ้าตัวกล้องก็ทำงานนะครับได้ค่อนข้างจะรวดเร็วแล้วก็ทำงานใช้งานง่ายกว่านั่นเองครับแต่ถ้าใครนะครับเน้นในงานวิดีโอนะครับเป็นหลักแบบเกิน 70-80% นะผมแนะนำให้มาตัวนี้เพราะตัวนี้นะครับจะได้ฟีเจอร์วิดีโอที่ค่อนข้างจะมากกว่านะครับน้ำหนักเบากว่า แล้วก็ไมโครโฟนหัวกล้องนะครับมีประสิทธิภาพที่ดีกว่านั่นเองครับแต่ถ้าใครนะครับใช้งานภาพนิ่งวิดีโอแบบ 50-50 นะครับก็อยากให้ไปลองทั้ง 2 ตัวนะครับว่าเฮ้ยตัวเองนะครับชอบกล้องลักษณะที่เป็นเจ้าตัวสไตล์แบบนี้นะครับที่เป็น DSLR สไตล์หรือสไตล์ Rangefinder นะครับกว่านั่นเองครับก็ลองตัดสินใจกันดูครับก่อนจากกันไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Zoom Camera โนที่ให้เรานะครับยืมเจ้าตัวกล้อง Sony ZV-E1 ตัวนี้นะครับมาให้เราลองใช้กันแบบยาวๆนะครับก็สามารถไปอุดหนุนนะครับที่ร้าน Zoom Camera กันได้นะครับใครไม่ว่าจะสนใจเจ้าตัว E1 ตัวนี้หรือ Sony A74 นะครับก็ลองไปดูกันได้ครับที่ Zoom Camera นะครับทั้งหน้าช็อปนะครับหน้าเว็บไซต์หน้า Facebook นะครับรวมถึง YouTube Zoom Camera นั่นเองครับสำหรับวันนี้ในการเปรียบเทียบนะครับจากที่ผมได้ลองใช้มาประมาณ 2 สัปดาห์นะครับก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องThePeakของผมด้วย ส่วนวันนี้ผมเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ